สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับพ้อกันคือเก่าครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้พศกับมีแนวทางรัฐบาลไทยนะครับของพ่อเสริฐนะครับ ของพ่อเสริฐพรหมลิขิตนะครับ ก็ถือว่าเป็นเซียนอีกท่านหนึ่งนะครับแต่หลายปีก่อนพศก็เคยทายถ้ำเพิ่นนะครับมื้อนี้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีแนวทางรัฐบาลไทยเขา เกือบทุกงวดนะครับคันที่ว่าทุกงวดเลยก็คือจังโพดนะครับแต่ว่าเพิ่นเข้ามาตลอดนะครับแนวทางของเพิ่นรัฐบาลไทยนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็ สิมาให้แนวทางพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ พี่น้องเอาไปฟังไปก่อนก็ได้เบิ่งไปก่อนก็ได้ครับ ถ้าว่าท่านลงทุนงวดนี้นะครับเอาไว้งวดหน้าก็ได้ไว้ถ้าห้องก็ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาไป เดี๋ยวเราไปฟังนำกันว่าพ่อเสริฐเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งการกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทางช่องนะครับไปไปฟังนำกันครับ ครับสวัสดีครับพ่อเสริฐครับผมพ่อสอครับ
ครับผมสวัสดีเช่นกันครับ
ครับมื้อนี้ก็สิมาขอแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
อืม
เสริฐครับขอเอ่อเท่าความก่อนนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าบ่ครับ
อ่างวดที่งวดที่ผ่านมานี่อ่าเข้าที่สี่สามเด้อแต่ว่าสี่สามเราพ่อเสริฐฟันธงไปอยู่ที่บน เอ้ยพ่อเสริฐฟันธงที่ล่างมันไปบน
โอ้ฟันล่างออกบนแม่นบ่ครับ
งวดที่งวดที่ผ่านมา แม่น
ฟันล่างออกบน
แต่ว่าพ่อเสริฐเอ่อพ่อเสริฐไปอัน หาผู้ดำขาไล่ที่ที่พ่อเสริฐเคยที่ว่าสร้างวัดอ่ะ พ่อเสริฐไปกับแม่บ้านไปกับอาจารย์เพื่อนนั่นแหละ
ครับ
อ่าได้ได้มาหกสี่สอง
ครับ
เพิ่นให้มาหกสี่สองบาดนี้เลขพ่อเสริฐคำนวณพ่อเสริฐมันได้มันมีสี่สามพ่อเสริฐก็เลยเอา ปูนี่ปูมาสี่สองก็เลยดึงมาไว้บนตัวดึงมาไว้ล่างพอกันไว้นะ
ครับผม
แต่มันออกบนมันออกแปดสี่สามทอเพิ่นให้มาตัวนึงเพิ่นให้มาเก้าแปดแต่เอฟซี
ครับ
ก็ผู้ซื้อว่าจะจับลอตเตอรี่น่าจะมีคนส่งหมานอยู่มั้ง
อ๋อมีพ้นโชคหมานน้ำเพิ่นยืนบ่
อืมแม่น
น้ำพอเสร็จอยู่
อ่าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย พุธ วันที่สิบหกธันวาคมปีหกเจ็ดเนาะ
ครับพ่อเสริฐไปซ่าๆเด้อเดี๋ยวสิได้เขียนน้ำครับ
ครับผมครับผม
ครับเริ่ม
วิ่งเด่นเจ็ด
เลขเด่นนะครับ
อ่าเด่นเจ็ด
เด่นเจ็ดนะครับเดี๋ยวเด้อ
รองห้า
เด่นเจ็ดร่องยังเหรอครับผม
ร่องห้าครับร่องห้า
เด่นเจ็ดรองห้าเขียนเลยนะครับ
กันสอง
กันสองบ่ครับ
ครับตัวรูดก็คือรูดสองนั่นแหละ
ครับ เด่นเจ็ดรองห้ากันสอง
อ่ารูดสอง
รูดสองมันมาขันรูด
แอน มาที่นี่พ่อเสริฐก็จะปัก จะปักลักร้อยไข่ตะก้อนลักร้อยลักที่เป็นตะก้อนจะค่อยติดปล่อยชุดจับคู่ให้
อ๋อขึ้นต้นด้วยหลักร้อยกับหลักสิบมันมาครับ
แม่นแม่นแม่นจะค่อยติดจับคู่ให้
ครับเอาหลักร้อยหลักร้อยก่อน
อ่าหลักร้อย หลักร้อยสามหนึ่งหก
สามหนึ่งหก
หลักสิบ ศูนย์ห้าเจ็ด
สิบศูนย์ห้าเจ็ดไปซ่าๆเด้อพ่อเสริฐเพราะว่าเขียนเขียนบ่ทันนี่มันหลาย
ครับครับครับเอาพศพร้อมแล้วก็บอกผมจะผมดี
ครับครับ
ไปไปเรื่อยๆ
หลักร้อย
หลักร้อยสามหนึ่งหก
สามหนึ่งหก
หลักสิบศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
หลักหน่วย
หน่วย
หน่วยสองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
อืม สองสี่เจ็ด บัดนี้พ่อเสริฐ อ่าพ่อเสริฐฟันธงหลักร้อย หลักร้อยฟันธงไปอยู่ที่สามเด้อ
หลักร้อยขีดเส้นใต้ที่สาม
ครับผม
คาดว่าสามสีมาเนาะครับเนาะ
งาน หลักสิบอ่าหลักสิบพ่อเสริฐว่าตัดให้จักตัวเพราะว่าเป็นประเด็นวัดทั้งสามตัว
หลักสิบนี่มาได้หลักสิบนี่มาได้ทั้งสามตัวเนาะครับ
แม่นแม่น
หลักหน่วยครับ
อ่าหลักหน่วยพ่อเสริฐมั่นใจ ที่เลขสอง
มั่นใจที่สองมั่นใจที่สองนี่คือหลักหน่วย
ครับ มั่นใจที่ที่สอง
ครับ
เปอร์เซ็นต์มันมาเปอร์เซ็นต์ที่ว่าสีมาสูงสีมาสูงสุดคือสองแล้วก็รองด้วยเจ็ดหลักหน่วย
หลักหน่วยเปอร์เซ็นต์ที่จะมาสูงที่สุดคือสองแล้วก็รองเจ็ดแม่นบ่ครับ
แม่นครับ เอา พอสอหอดใจแล้ว
กะฮอด หลักหน่วยนี่แหละครับ
อ่าหลักหน่วยสองสี่เจ็ด อ่าเน้นเน้นไปอยู่ที่ที่สองกับเจ็ดนะเด้อ
สองสี่เจ็ดเน้นไปที่สองกับเจ็ดนะครับ
ครับผม มาที่นี่ก็ ชุดจับคู่บน
จับคู่บนเขียนบนก่อน
อ่า
ครับ
จับคู่บน
ครับ
พ่อเสริฐก็จะให้ให้เก้าหางคือเก้าแต่พ่อเสริฐจะตัดให้สี่หางคือเก้า
อืม ให้เก้าหางแต่ตัดออกมาสี่เขียนไปเลยอ่า
ครับผม ตัดออกมาสี่เพราะว่าเป็นทางเลือกของพี่น้อง
บน
เอฟ ซี เพื่อ มีเกจิอาจารย์ท่านอื่นคนมาตรงกันเพราะเพราะ เอฟ ซี มีลูกตัดสินใจ
ครับอ่าบนอาจารย์อ่าพี่อ่า
อ่าบน
พ่อเสริฐ
สามสอง
สามสอง
สี่สอง
สี่สอง
ห้าสอง
ห้าสอง
หกสอง
หกสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
อ่าพ่อเสริฐจะตัดให้ สี่หาง
ครับ
อ่าตัดให้สี่หางก็คือ ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ห้าสอง
ห้าสอง
ชุดๆก็คือเจ็ดสองกับห้าสอง
เน้นไปที่เจ็ดสองกับห้าสองนั่นบ่ครับ
ครับผม
เจ็ดสองห้าสอง ส่วนมากเลขของพ่อเสริฐนี่ส่วนมากสิบ่ได้กลับแม่นบ่ครับ
ส่วนมากมันจะไปตัวตรงนั่นแหละเพราะว่าเลขพ่อเสริฐรู้สึกว่ารักไว้รู้สึกว่ามันจะมันจะแม่นยำอยู่
ส่วนมากสิไป ครับ
แต่ว่าก็จะประมาทเพราะว่าตัวตัววงกลมสามารถกลับได้ไปบนล่างได้แต่ว่าตามที่พ่อเสริฐจับให้ส่วนมากมันก็มาตามนั้นอยู่
ครับ คือตัวกลมนี่ไปข้างเฮาสิเอาไปบนไปล่างก็ได้เห็นบ่ตัวที่วงกลมมันบ่ครับ
แม่นแม่นตัววงกลมจะสามารถไปบนล่างได้แต่ว่าตัวที่บ่วงกลมอ่ะแต่มันออกมากระตากระตางมันเขาบ่ต้องไปสนใจนะมัน
ครับแต่ว่าเอาไว้ให้เป็นทางเลือกซื่อๆบ่ครับที่วงวงกลม
เนี่ยเอาไปเป็นทางเลือกของ เอฟ ซี เพราะว่าเพื่อเพิ่นได้ทางอื่นมาจากอาจารย์อื่นมามันใกล้เคียงกันเดียวมันตัวเดียวกันจ้ะเพิ่นก็จะได้ตัดสินใจถือ
ครับ
อ่าชุดจับคู่ล่าง
จับคู่ล่าง
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามแปด
สามแปด
แปดสี่
แปดสี่
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
แปดศูนย์
แปดศูนย์
ห้าสี่
ห้าสี่
หกหก
หกหก
หกเจ็ด
หกเจ็ด
อ่าพ่อเสริฐจะ พ่อเสริฐจะเน้นให้ที่หาง
เน้นให้สี่หางบ่ครับล่างก็ได้
อ่าถึงล่างก็เน้นให้ที่หาง แต่จะมีสองเจ็ด
สองเจ็ด
ห้าสี่
ห้าสี่
หกเจ็ด
หกเจ็ด
แล้วก็ อ่าอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น เอาเป็นอ่าสามแปด
สามแปด
อ่าเน้นเน้นให้อ่าถ้าถามว่าพ่อเสริฐชุดๆตัวไหน พ่อเสริฐก็ยังยิ่งไปอยู่ที่สองเจ็ดที่เขาเด้อ
ยิ่งไปสองเจ็ดคือเก่าบ่ครับ
อ่า สองเจ็ดหกเจ็ดเนี่ยเลขชุดล่าง
ส่วนมากตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐนี่ บนหรือล่างที่มันมาดีครับที่เดินดีครับ
อ่าถ้าถามว่าแนวทางพ่อเสริฐแนวทางไหนมาดี อ่า ส่วนมากอ่ะมันจะไปล่างหลายกว่าแต่ว่าถ้าถ้ามาบนมีโอกาสแตกสามตัวดีพ่อเสริฐเลย
อืมถ้ามาบนก็มีโอกาสแตกสามตัวบ่ครับ
ถ้าถ้า เออถ้ามันถ้ามันมาบนมีโอกาสแตกสามตัวเลยเพราะว่าพอดีพ่อเสริฐตีลักษณะนี้แล้วคือสามตัวนี่ตัดเล่นหน้าหลังแค่นั้นก็ให้ไปหกประตู
ครับ
อ่าชุดสามตัว
อืมมีชุดสามตัวเด้อ สามตัวมีจักหางครับพ่อเสริฐ
สามตัวมีอยู่ห้าหางพ่อเสริฐตัดให้สองหาง
เอาแค่สองหางโอ้หาหางตัดให้สองมันบ่ครับ
แมนแมนแมน ที่เหลือให้เป็นทางเลือก
ห้าหางตัดให้สอง คือวงกลมให้สองหางเนาะครับ
แมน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 
ครับเอาชุดสามตัวครับ
หกสี่แปด
หกสี่แปด
สามห้าสี่
สามห้าสี่มันบ่ครับ
แมนสามห้าสี่ แล้วก็สามห้าสอง
สามห้าสอง
หนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสอง
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
อ่าพ่อเสริฐ เน้นไปอยู่ที่ สามห้าเจ็ดกับสามห้าสอง
สามห้าเจ็ดกับสามห้าสอง
ตัวเจ็ดสองพ่อเสริฐยังเน้นไปอยู่ทางทางล่าง
เจ็ดสองยังเน้นไปล่างมันบ่ครับ
แมนถึงจะจับมาบนก็จริงแต่ว่าเน้นไปทางล่างตัวเจ็ดสอง
อืม ครับ
เพราะพวกพ่อเสริฐจับตามหลักหน่วย
ครับเพราะมันมีหลักหน่วยหลักสิบให้อยู่แล้วเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นดูว่า เอฟ ซี อยากจับเองก็จับลองจับเบิ้ง
ไปจับเองตามนั่นก็ได้เนาะพ่อเสริฐเนาะ
แม่นแม่นแม่นอยากจับเองเพื่อเทียบประเทศเพิ่นไปได้มาจากเกจิอาจารย์ท่านอื่นมันเออมันคือคือจังส่งคือของพ่อเสริฐแต่จับเองก็น่าแต่แต่เพิ่นคิดว่า แต่พ่อเสริฐก็พ่อเสริฐก็ยังมั่นใจในชุดเด่นรองกันที่เขานั่นแหละ
ครับ เอาท้ายคลิปพ่อเสริฐมีหยังฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
อ่าบ่มีหยังฝากพี่น้อง เอฟ ซี ดอกก็มีแต่ให้อวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานแล้วก็ร่ำรวยสำหรับแนวทางพ่อเสริฐ อ่าให้ติดตามไปเรื่อยๆว่าผลงานพ่อเสริฐเป็นจังไดในรอบ ยี่สิบหก ปีที่พ่อเสริฐเฮ็ดแนวทางมานี่ อ่ารู้สึกว่าจะเดินดีอยู่ตลอดทะลุแต่เลขพ่อเสริฐทะลุงวดหนึ่ง งวดต่อไปบ่ต้องเด่นแต่ว่างวดสามนี่จัดการไปเลยแนวทางพ่อเสริฐเป็นสั้น
อืม นั่นสิเป็นจั่งซั้นบ่ครับ
แม่นเป็นสั้นส่วนมากก็ส่วนมากจะออกตัวตรง ส่วนมากจะออกตัวตรง ถามว่าออกตัวกลับในพ่อเสริฐออกกลับได้แต่ว่าส่วนมากก็ไม่จะออกตัวตรง
ครับ
แนวทางพ่อเสริฐดูที่ตัวเด่นเน้นที่ตัวรูดพิสูจน์ตัววงกลม ชุดสามตัวตัดเล่นหน้าหลังสั่งก๋วยเตี๋ยวเตาตามสโลแกนที่พ่อเสริฐเคยเฮ็ดไว้นั่นแหละ
ครับ สั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอเลยแม่นบ่ครับ
แม่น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 
เอาเอาแค่นี้ก็เนาะพ่อเสริฐเนาะสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ
อ่ะ ครับผมครับผมเอาแบบให้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี สุดๆก็คือสองเจ็ดกับห้าสองนะพี่น้องเด้ออ่ะโชคหมานร่ำรวย
สองเจ็ดกับห้าสอง
สาธุสาธุสาธุ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ